สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับในคลิปที่สองนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่สิบแปดเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม สำหรับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ก็ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆนะครับผมก็มาแค่ ถามว่ามาแค่ตัววิ่งรูดนะครับในรอบพิเศษนะครับที่ผมเน้นให้นะครับผมไม่รู้ว่าใครได้เอาไปวิ่งรูดหรือเปล่านะครับมาแค่ตัววิ่งรูดนะครับเมื่อวานนี้ สามก็มาแค่ตัวเด่นในรอบปกตินะครับผม มาแค่ตัวเด่นนะครับส่วนแปดเนี่ยแปดเนี่ยผมเน้นไปในรอบพิเศษนะครับก็มาแค่พี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับแปด เก้าผมไม่ได้จับคู่ไว้ให้นะครับผมก็ต้องกลับขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม นะครับสรุปแล้วมาแค่ตัวเด่นนะครับตัวเด่นวิ่งรูดนะครับสลับในโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับต้องหาต้องหาทุนบินไปต่อ ประเทศลาวให้ได้นะครับพี่ๆนะครับผม พี่น้องสปป.ลาวรออยู่นะครับเราต้องหาทุนเครื่องบินไปนะครับ สำหรับก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมแนวทางถูกอกถูกใจนะครับค่อยตามนะครับผมเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ สำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆผมยังชอบตัวเดิมเมื่อวานนี้อยู่นะครับพี่ๆผมให้เด่นไปที่ แปดนะครับแล้วก็เก้านะครับผม สายวิ่ง สายรูด ผมให้ไปที่เก้านะครับพี่ๆให้ไปที่เก้านะครับ เด่นแปดนะครับผมก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก แล้วก็แปดเจ็ดนะครับผม สำหรับในเด่นเก้านะครับพี่ๆเด่นเก้าวิ่งรุ่นที่เก้าผมให้ไปที่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า แล้วก็เก้าแปดนะครับพี่ๆส่วนที่จะเน้นไปในรอบ ก็จะเป็นในรอบ พิเศษนะครับผม รอบพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ นะครับรอบพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี นะครับสลับเด่นแปดเด่นเก้านะครับผม ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับเน้นตัวที่ชอบให้นะครับในโค้งสุดท้ายวันนี้ ผมให้ไป ที่เด่น แปดสองนะครับ แปดเจ็ด เก้าแปด เก้าศูนย์ แล้วก็เก้าสองนะครับพี่ๆก็ห้าคู่นะครับที่ผมเน้นให้นะครับก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับย้ำตลอดนะครับพี่ๆไม่ชอบไม่ต้องตามนะครับผม สำหรับ หลักร้อยนะครับพี่ๆหลักร้อยผมให้ไปที่สี่นะครับผมผมให้ไปที่สี่นะครับ ก็จะเป็น สี่แปดสองนะครับ สี่เก้าศูนย์นะครับพี่ๆนะครับนี่ครับเนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับพี่ๆนะครับผม ก็ถ้าชื่นชอบก็ตามได้นะครับผมวันนี้ก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับพี่ๆนะครับเราต้องหาทุนนะครับต้องหาทุนค่าเครื่องบินนะครับบินไปหาพี่น้องสปป.ลาวนะครับในช่วงค่ำนะครับพี่ๆนะครับก็ขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับผมผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งอาจจะลงช้าลงเร็วบ้างนะครับเพราะว่าทำงานควบคู่กันไปนะครับสำหรับแนวทาง แนวทางหวยหุ้นนิเคอินะครับถ้าใครติดตามเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงให้นะครับวันนี้วันนี้ไม่มีเวลาจริงๆนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ผมก็ ไปทำ โอ ที นะครับเนาะไปทำ โอ ที นะครับก็หลายอย่างนะครับไปธุระหลายอย่างนะครับเมื่อวานนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดไม่ได้ลงแนวทางนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ